เป็นตายแล้วหนูไม่สวัสดี
ทำไมอ่ะ มาเริ่ม อันนี้อะไรครับ อันนี้คุณครูเขาให้ทำเป็นอะไรนะ อันนี้คุณครูให้กากบาทพยัญชนะที่ตรงกับรูป อยู่ในเกสรดอกไม้แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม เฮ้ยกอไก่กอไก่มีตัวไหนมั่งนะ
มี
กากบาทที่
มีตัวนี้
อันนี้ อันนี้กอไก่
มีตัวนี้
อันนี้ถอถุงกอไก่ พอสำเภากอไก่กอไก่ นี่ อันนี้ตัวอะไร
อันนี้ตัวจ่าย
ใช่ ไหนกอไก่กากบาทเลยค่ะ
อันนี้
ใช่ กากบาทปึ๊บ
ปึ๊บ
ปึ๊บ อ่ะ ไหนกอไก่อีกตัวนึงอยู่ไหนกอไก่อยู่ไหนกอไก่อยู่ไหน
อยู่ อยู่ตัวนี้
อ่ะกากบาทเลยค่ะกอไก่อีกตัวนึงอยู่ไหน
อยู่ตรงนี้
ใช่ กากบาทเลยค่ะ เย้ อ่ะ ต่อไปอันนี้อะไร
ต้องทำไมเป็นอันเนี้ย
ได้เหมือนกัน กากบาทเหมือนกัน อ่ะ ต่อไป อันนี้อะไร
หัวไข่
ขอไข่ไหน ขอไข่อยู่ไหนนะ
อยู่ตรงนี้
หาชิ อันนี้ตัวไหน บอใบไม้
ผมใบไม้
ไหนขอไข่อยู่ไหนบ้าง
อยู่ตรงนี้
ใช่ กากบาทได้เลยค่ะ ไหนขอไข่อยู่ตรงไหนอีกนะ
อยู่ตรงนี้
ขอไข่อยู่ตรงไหนอีก
อยู่ตรงนี้
ไอ้กากบาทเลยนะ ถ้าเรา
มันอยู่ตรงนี้
ใช่ ถ้าเราเจอแล้วเราก็กากบาทเลยนะคะ โอเค เอ้า เจออีกไหม เจออีกไหม เจอขอไข่อีกไหม อ่ะ เจอ เจอเจอ
ตัวนี้
ใช่ กากบาทเลยเลย อ่ะต่อ
เราจะขอไข่ตัวนี้
ใช่
อันนี้ใช่ขอไข่ไหม
อ่ะต่อไป ใช่ครับ ต่อไป อันนี้ตัวอะไร
ขอขวด
ขอขวด ขอขวดอยู่ตรงไหน อ่ะดูซิ
อยู่ตรงนี้
อ่ะ กากบาทที่ขอขวดอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนี้
อ่ะ กากบาทได้เลย
อยู่ตรงนี้
ใช่ครับ อ่ะ ตรงไหนอีก ตรงไหนอีก ขอขวดตรงไหนอีก
อยู่ตรงนี้
ใช่ กากบาทได้เลยครับ
อันนี้เหรอ
ใช่
อันนี้จะตาบาดได้นะ
นะ
มันไม่มีขอจ่าย
ใช่ ไหนขอขวดอยู่ตรงไหนอีกครับ
อยู่
ขอขอขวดอยู่ตรงไหนอีก
อยู่ตรงนี้
ว้าว เก่งมาก อ่ะ กากบาทได้เลย ชึบ โอเค ต่อไปก็เหลือระบายสี เดี๋ยวเราค่อยมาระบายสีทีหลังนะลูกเนาะ
ใช่
ใช่ แต่ตอนนี้เราทำข้อสอบไปก่อน อืม
อ้าวอันเนี้ยลิงสอ ลิงสอยาวไปแบบเนี้ย
โอ
เราเห็นน่ะ
้ ใช
หนู่เห็นไว้อ่ะ
ใช
ห่นูเห็นลิงสอแบบเนี้ย
อ่ะ
หนูเห็น
ต่อไปมาลากตัวนี้ตัวไหนนะ อันนี้ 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 อันนี้ก็ไก่อยู่ไหน อันนี้ขอไข่ขอไข่อยู่ไหนคะ
อยู่
ลากไปเลยขอ กอไก่กอไก่กอไก่ อ่ะลากไปหากอไก่
ตัว ตัวนี้
ใช่ อ่ะต่อไป อันนี้ ขอ
อันไหน
ขอไข่อยู่ไหน
อยู่ข้างบนนี่เปล่า
ขอไข่อยู่ตรงไหน ข้อคน ขอไข่ กอไก่ ขอขวด ขอควาย อันไหนขอไข่
อันนี้ขอไข่
อ่ะ ลาก ลาก ลากไปหาขอไข่ ขอไข่อยู่ตรงไหน
อันไหน
ขอไข่อยู่ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้เปล่า
ใช่
ลากไปหาขอไข่เลยค่ะ โอ้ ต่อไป ขอขวด ขอขวดอยู่ไหน ขอขวด
อยู่ตรงตรงไหน
อ่ะ พี่ชายดูซิ ขอขวดอยู่ตรงไหน ขอขวดอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนี้
ไหนไหนไหน
ไหนตรงนี้
อันนี้คอควายค่ะ ขอขวดอยู่ไหน
อยู่ตรงนี้
อันนี้กอไก่
อันนี้อันนี้ใช่หัวขวดหรือเปล่า
ใช่ครับ โอเค
ใช่ ได้มาอันไหน
ไหนขอขวด ขอขวดจะเป็นหัวแตกตรงนี้น่ะ
อันนี้เหรอ
อื ม โอเค ต่อไป อันนี้อะไร
คอไฟ
ขอควายอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนี้
อ่าลากลงมาเลยค่ะ ต่อไป อันนี้อะไร
คอคน
คอคนอยู่ไหนครับ
อยู่ตรงนี้
อยู่ข้างบนเลยเปล่า ไปข้างบนเลยครับ ไป โอเค ว้าว
อ้าวอันนี้อันอันนี้หายไปไหนอ่ะ
นี่ไงก็หนูลากมาข้างบนเนี่ย แต่หนูต้องลากมาตรงนี้ หนูลากใหม่เหรอ อ่ะ ต่อ อันนี้มันถูกต้องแล้ว ต่อไป อุ๊ย
เออ
กากบาทพยัญชนะไทยให้ตรงกับภาพ อันนี้ตัวอะไรเอ่ย
พอฮาหนู
นอหนู นอหนูตัวไหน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 นอหนูอันไหนเอ่ย
อันนี้
อันนั้นพอพาน
อันนี้
อันนี้ดอเด็ก อันนี้
อันนี้
ไม่ พี่แค่ตะดูทีละหนึ่งบรรทัดนะ อันนี้ดอเด็ก พอพาน รอเรือนอหนู อันไหนนอหนู
อันนี้
ให้กากบาทเลยนะ ถ้าเป็นนอหนูนะ อ่า ต่อไป อันนี้อะไรเอ่ย
พอไหมไหม
อ่า ดู อันนี้ปอปลา บอใบไม้ ยอยักษ์ ถอฐาน อันไหนบอใบไม้ครับ
อันนี้
ว้าย กากบาทเลย ว้าว อันนี้อะไรเอ่ย
พอปลา
ปอปลา อันนี้ ปอปลาอันไหนเอ่ย อันนี้บอใบไม้ พอพาน ปอปลา ทอทหาร อันไหนปอปลาครับ
อันนี้
อ่า กากบาทได้เลย โอเค เก่งมาก อ่ะ โยงเส้นจับคู่พยัญชนะไทยกับภาพ อ่า
อันไหน
อันนี้โยงเส้น โยงเส้น
ลงมันหมุนแบบนี้
โยงเส้นจับคู่พยัญชนะไทยกับภาพ อ่ะนะ
หมุนเด่นแบบนี้หรอ
อืม
หมุนแบบนี้หรอหมุนหรอ
อืม
หมุนลมจมเฉยทำไมเหมือนเหมือนแล้วมันมืดเลยอะ
อืม อ่ะต่อไป
เปิดไอ
ถ้าระบายสีเราข้ามไปก่อนเนาะเพราะว่าเรายังไม่ได้เอาสีมาโอเคไหม
ใช่
มา
ชี้อยู่ในกระเป๋า
ใช่สีในกระเป๋ามามียังไม่ได้เอามาอันนี้ก่อน
ใช่ชี้อยู่อยู่ในกระเป๋าเซนตา
ครับ อ่ะมา
กระเป๋านักเรียนของเซนตา
กระเป๋านักเรียนในห้องเดี๋ยวหมอเราเขาเอามาทำอ่ะต่อไปตัวหนอนตัวหนอนตัวหนอนเขาจะกินอะไรดีนะ
เขาจะกินจ่าย
ฮะมันต้องอยู่ฝั่งนี้สิลูกอ่ะดูสิอ่ะเอามือมาเอาหนอนเขาจะกินกระดูกเหรอหรือจะกินข้าวหรือจะกินสเต็กหรือจะกินใบไม้
จ่าย กินอันนี้
วายเขากินได้เหรอ
ได้
หนอนเขาต้องกินใบไม้หรือเปล่านะ ใช่เราต้องลากไปหาใบไม้นะ
อันนี้เรากินไปแล้วอ่ะ
ใช่หนอนกินไปแล้ว
หนอนกิน ไอ้
ว้าย เอ๊ะไก่จุ๊กจุ๊กกินอะไรไก่จุ๊กจุ๊ก
กินข้าว
วายข้าวไก่จุ๊กจุ๊กกินข้าวนะ ว้ายอุ้ยด็อกด็อกเขาต้องกินอะไรด็อกด็อกเนี่ย
ต้องกินอาหาร
ว่าเขากินกระดูกตรงนี้เปล่า ว้าว ว้าย ต่อไปพี่เสือเขากินอะไรอะ กินสเต็กเลย
ใช่
ว้าวเก่งจังเลย ต่อไปวงกลมภาพที่สัมพันธ์การกับภาพข้างหน้า อันนี้ ไม้แขวนเสื้อต้องใส่ตรงไหนไม้แขวนเสื้อ
ไว้ตรงนี้
อ่ะวงกลมได้เลยครับ วงกลมเลยเอาวงกลมวงกลมใหญ่ๆอย่างนี้เลยค่ะ
เส
โอเคต่อไป ค้อนค้อนเอาไว้ทำอะไร
ช้อน ไว้ขอขอ
ใช่แล้วเอาตรงไหนเคาะอ่ะเอาไหนเคาะ
อันนี้
อ่ะเคาะวงกลมได้เลยค่ะ วงกลมใหญ่ๆเลยโอเค ต่อไป นี่คือ
คุณ
พวงกุญแจพวงกุญแจต้องเอาอะไรต้องอะไรหมุนหมุน
ใช้ชุนเจ
อ่าไหนกุญแจอยู่ไหน
อันนี้
โอเค วงกลมเลยค่ะ อ่า ต่อไปอันนี้อะไรอ่ะ
ยาสีฟัน
ยาสีฟันต้องคู่กับอันไหนอะลูก
ต้องคู่กับอันนี้
อ่าต้องคู่กับแปรงสีฟันถูกต้องแล้วครับ
อันนี้ถุงอันนี้ใช่เป็นฟันไหม
อ๋อ ใช่ครับอ่ะต่อไปเอาแก้วน้ำเนี้ยอะไรอ่ะ
ใช่ เอาไว้เอาอันนี้
เอาเอา
แล้วเชื่องร้อน เชื่องน้ำร้อนนะเอามาใส่ในแก้ว
ใส่แก้วนะโอเค
แล้วจะกินได้มันอร่อยมาก
ใช่
อันนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นชีสปะ
ฮะ
อ่ะวงกลมได้เลยค่ะ ไป โอ้เก่งจังเลย ต่อไป
หนูเล่นน้ำหนูต้องป่วยด้วย
เออถ้าหนูเล่นน้ำเยอะหนูจะป่วยไงลูก อุ๊ย ต่อไปอันนี้อะไรเนี่ย
ทำไมทำไมมีจุดจุดเลยยาวอ่ะ
อืม จุดจุดยาวเลยเนาะ
ใช่เขาไม่อะไรอ่ะเล็ก
อ่ะ
จ้าอันนี้ลากไปแล้ว
อันนี้หนูจะลากเหรอ อ่ะตอนตัวนี้หรือตัวนี้
ตัวนี้
อ่ะทำตัวนี้ก่อน อ่ะกรรไกรอยู่ไหนลูกกรรไกร
เอาไว้ตรงนี้
กรรไกร อ่าลากเส้นได้เลย โอเค ต่อไป อันนี้คืออะไร หนังสือ หนังสืออยู่ไหนอะลูก ลากลงมาเลย
อยู่ ตรงนี้
อ่า ต่อไป
อันนี้ของเล่น
อันนี้อะไร ใช่ ของเล่นไปไหนลูก อ่ะลากข้างล่างลงมาเลย
อยู่ตรงนี้
อ่ะลากลงมาเลย ลากลงไปเลย โอเค ต่อไปดินสอ ดินสออยู่ไหนลูกดินสอ
อยู่ตรงนี้
yes โอเค
อันนี้จุดจุดใหญ่เลย
ใช่ ต่อไปอันนี้อะไร
หมี
ไหนพี่หมีอยู่ไหน
อยู่ตรงนี้
ไหนดูดีๆสิ ไหนพี่หมีอยู่ไหน อันนั้นลูกบอลเปล่า
ไม่ใช่
อันนี้อะไร
หมี
อันนี้อะไร
หมา
ลูกบอลเนี่ยเนี่ย
ลูกบอล
อันนี้ที่โรงเรียนมันมันดำปิดฝีมันดูไม่ออกไง อ่ะต่อไปพี่หมีเอาลากไปหาพี่หมีเลยค่ะ
ฮะใช่ อยู่อยู่ตรงไหน
นี่ไงพี่หมีอ่ะ ต่อไปลูกบอลค่ะ
ลูกบอลลำบีบี
<laughs> ลูกบอลมันดำปิดฝีโอ
อันนี้รับรับปีปีบท
้ <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเข้าไปเรียนในไอตัวหนังสือของเราอีกทีหนึ่งโอเคไหม
เออ
มาต่อไป อันนี้
อันนี้
เอามาดูซิปลาปลากี่ตัว
พอไป ไป ไป
ปลากี่ตัว โยงจับคู่กัน
หนึ่งสองสาม
อันไหนเลขสามอยู่ไหนคะ
อยู่ตรงนี้
อ่าลากไปเลยค่ะ ลากไปเลยเลขสามเลขสาม
อยู่ตรงนี้
อ่าลากไปลากไปเลยค่ะ อ่าต่อไปปลามีกี่ตัวนับสิ
หนึ่งสองสามสี่
อ่าไหนเลขสี่อยู่ไหนลูก
อยู่ตรงนี้
เอ้าอันนั้นเลขสองนะ
เลขสี่อยู่ไหน
ไหนเลขสี่ไหนนี่นี่อันนี้เลขอะไร
เลขสี่
หนึ่ง
หนึ่งสี่
สอง
สองสามสี่
อ่าเลขสี่อยู่ที่ไหนแต่ทีเนี้ย
ฮะ
อ่าลงไปหาเลขสี่เลยค่ะ
อยู่ตรงนี้เหรอ
โอเค ต่อไปเลขสองเลขสองนี่เขาลากเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วต่อไป ต่อไปอันนี้เลขอะไร ปลาอะไร
ปลา
ปลาฉลาม
ปลา ปลาฉลาม
ไหนเลขหนึ่งอยู่ไหนครับ ลากไปหาเลขหนึ่งเลยค่ะ
อันนี้ไปหาเลขหนึ่ง
ใช
อันนี้ไปหาเลขสอง
่ ใช่ ปลาฉลามไปหาเลขหนึ่งได้เลยค่ะ
ตีด
โอเค ถูกต้องแล้ว เดี๋ยวป๊าป๊ามาให้ดาวตอนเย็นโอเคไหมลูก
ตี ด
โอเค
เสร็จแล้ว
ใช่ เดี๋ยวป๊าป๊าจะมาให้ดาวพี่เคนตะนะ อุ้ยเติมพลังก่อนเหรอคะ โอเค มา โอ้โห ภาษาจีน หุยมันมีต้อง
หุยอ่ะ ทำไมมีแบบนี้หมด
ไหนเลข ภาษาจีนนะเธอ
หนึ่งสองสามสี่ แปด แปด อืม ชื่อ เนี่ยลูกบอลลำ เนี่ย เนี่ย ลูกบอลลำ เนี่ยไปอยู่ข้างในตัว
อืม อันนี้มันใช้แทนตัวอะไรถุง
เท่าตัวอะไร
อืม
ใช่ จุดได้ยัง จุดรถรถได้ยังอ่ะ
แปล ภาษาจีน จีนเป็นไทย อ๋อ โอเค เจ็ดเก้า สี่ นี่อะไรอ่ะ หนึ่ง มามามีขอยืมหน่อยสิ อันนี้มันคือหนึ่งนะเนี่ย หนึ่ง ทำไม นั่งลง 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 โฟกัสไม่ได้ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด สี่ อย่าเพิ่ง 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 ตะกี้เขาโฟกัสอยู่ สี่
สาม
เก้า สี่
ชื่อเจ้าเหรอ
อืม อ่ มา อ่ะ อันนี้คือหนึ่ง
หนึ่ง
สี่ เก้าเจ็ดมานับสิ
หนึ่งสี่ ตาย เจ็ด
เก้าเจ็ด อ่ะหนึ่ง
เก้าเจ็ด
ไหนเลขหนึ่งตัวไหนคุณครูสอนยังภาษาจีนเนี่ย
อันนี้
อาเคลากแกะไปเลยค่ะ
เ
อัดนิดอะไร สี่สี่อยู่ไหน
อยู่ตรง
สี่เก้าเจ็ดอ่ะลากไปสี่
สี่ สี่เก้าเจ็ด
อ่ะไหนสี่สี่สี่ลากไปตรงไหน
ตรงนี้
จัดไป
เล่น
ต่อไปอันนี้นับซิมีกี่ตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ไหนเจ็ดอยู่ไหน
เจ็ดอยู่ตรงนี้
ไหว เก้ากับเจ็ดไหนเจ็ดอยู่ไหน
อยู่ตรงนี้
ลากไปจ้ะ
เล่น
แล้วตัวนี้นับสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ไหนเลขเก้า ลากไปค่ะ
อันนี้
ลาก
เด่น
ไปเติมพลังมามีก็เติมพลังด้วย
ขอขอชิมอันนะขอชิมอันนั้นนะให้หน่อย
อันไหนคะ อันนี้เหรอโคซองนี้เหรอคะ
ใช่
ได้เลย
ไม่ใช่อันนี้
ไหน
อันนี้
อ๋อหนูจะชิมอัลมอนด์เนี่ย
ใช่
ชิมดูเป็นไงอร่อยไหม
อร่อย
มีว่าอันนี้ก็อร่อยนะ
ชาจีนแล้วก็อร่อย
อืมเอา
ให้หนูหั่น
ให้หนูใช้ซ่อมเลย มันเหนียวไงมันมีเวฟมาแล้วมันก็เลยเหนียว เดี๋ยวมามีหั่นให้ดีกว่าอันนี้มันเหนียว อ่ะ
ให้หนูใช้ช้อนหน่อย
อ๋อหล่นแล้ว อร่อย
เอาเอา อืมอร่อย
เยี่ยม
อันนี้เป็นแต่ก็อร่อยมากนะ
เขาเรียกว่าอะไรครับอันนั้นนะ
อืม น้ำ
ลิปตัน
มะนาว
เอามะนาวโอเค วันนี้ทำการบ้านเป็นไงบ้าง เราพักเบรกก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยระบายสีโอเคไหมคะ
เออ เรา เราเราพักกินกัน
อืม เราพักเบรกกันนะ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ขอล้างมือหน่อยนะมะ
อะไรคะ
ขอล้างมือจับหน่อย อยากเอา
โอ้จะจะได้ดาวเหรอ
ใช่
อืมอืมอืมไม่เอา อันนี้ของโรงเรียน
ฮะ
นี่ของโรงเรียน เดี๋ยวเอาที่จะมาใส่ตรงนี้
รถได้
เอาหน้านี้ ไม่ได้
ได้ไหม
เอามือวางลง
โอ้ย
ได้ไหม
ไม่ได้ มีเนี้ย
ทำ ทำใหม่ดิ
มี ไว้ตรงนี้ได้นะ แต่ไล่รีบพา
มาข้างนี้ได้โอ้ยตรงนี้แล้ว อีก อีกอันนึงไง เดี๋ยวพึ่งดิ อืม อืม ตรงนี้ด้วย อืม ได้ยัง
เฮ้ย ล้างมือ
แล้วตรงนี้ทำไม ทำไมไม่ลากลงมาให้สุด อืม โอเคยัง โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เราทำมือสามตัวได้แล้ว
อืม